กิจกรรม Overflowing Mastery คูณสองใบอัพตัวละคร เจ็ด วันเต็ม ห้ามพลาดเลยนะสักวันหนึ่ง ทำยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็มาอัปเดตกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะ อันนี้สุดท้ายของจริงแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมใน patch สองจุดหก นะครับผมกับกิจกรรมนี่เลยครับ Overflowing Mastery ครับผม กิจกรรมที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปได้รับใบอัพพรสวรรค์ตัวละครคูณสอง เจ็ด วันเต็มนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้นะ เติมผ่าน ยู ไอ ดี ด้วย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปอย่าลืมไปเติมกันครับ กลับมาที่กิจกรรมของเราอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะ ก็จะเป็นกิจกรรมให้เพื่อนๆเนี่ยไปลงตัวของใบอัพตัวละครนะครับผมซึ่งจะมีอยู่สาม dungeon ด้วยกันเนาะของมอนสเตดของลีเย่แล้วก็ของอินาซุมะนะครับ ซึ่งอย่างผมในวันแรกนี้นะครับวันอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็สามารถลงได้ทุกดันเลยเนาะผมขอเลือกใบนี้เลยนะใบอัพพรสวรรค์ของตัวละครเย่หลานครับมาเตรียมของกันก่อนกดเข้ามาในดันนะครับเพื่อท้าทายเนาะแล้วก็กดเริ่มเหมือนปกติทั่วไปเลยครับผม พอการท้าทายสำเร็จนะครับเราเพื่อนๆเนี่ยมาคุยรับของรางวัลเนาะมันจะมีวิธีการได้รับของรางวัลสองแบบนะครับซึ่งแบบที่คูณสองเนี่ยจะเป็นแบบเฉพาะที่เราใช้ Original Resin นะใครที่คราฟตัวของ Condensed Resin มานะครับผมก็จะไม่สามารถใช้ได้นะก็กดใช้ Original Resin ไปสามครั้งต่อวันนะครับ กดไปเลยครั้งที่หนึ่ง เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยเหลือตัวของจำนวนครั้งเท่าไหร่นะครับขึ้นมาด้านบนนะแล้วก็ใครจะท้าทายต่อเนี่ยอย่างน้อยสามครั้งต่อวันต่อให้ช่วงนี้เนี่ยเราไม่ได้หาใบอัพพรสวรรค์นะผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลงสะสมเอาไว้นะครับผมเพราะว่าการลงครั้งหนึ่งได้ถึงสองเลยทีเดียว ถัดมาของผมครับครั้งที่สอง กิจกรรมนี้ก็รีรันมาหลายรอบแล้วเนาะก็มาทำคลิปเตือนเพื่อนๆกันไหนเพื่อนๆช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยสิว่ารอบนี้เนี่ยเพื่อนๆหาใบไปอัพตัวละครอะไรกันครับอัพเลเวลของ skill ตัวละครอะไรกัน ส่วนของผมเนี่ยก็เป็นตัวละครเย่หลานรัวๆเลยนะครับช่วงนี้ก็หาไว้เตรียมตัวไว้สำหรับตัวละครเย่หลานที่กำลังจะเข้าใน patch สองจุดเจ็ด นี้ครับ อ่ะกดใช้ครั้งที่สามครับ เมื่อครบทั้ง สาม ครั้งนะครับผมเพื่อนๆกลับมาดูที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะ มันก็จะเขียนว่าจำนวนครั้งรางวัลทวีคูณที่เหลือในวันนี้หมดแนวนะครับ ภายใน เจ็ด วันนี้นะ กิจกรรมนี้ดองอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนจะต้องใช้ หกสิบ เรซินมาลงกันทุกวันนะ อย่าลืมมาหาเตรียมกันไว้นะครับ ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของเลเวลพรสวรรค์เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าใครจะเป็นผู้เล่นระดับไหนก็ตาม เลเวลพรสวรรค์ถือว่ามีผลมากๆ หลายๆคนเนี่ยทำอาวุธ artifact มาอย่างดีแล้วนะครับ แต่เลเวลพรสวรรค์ไม่ยอมอัพแบบนี้ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเบนเน็ตเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าพี่ครับทำไมเบนเน็ตผมฮิวไม่แรงสัก หรือว่าเบนเน็ตผมเนี่ย buff ไม่เห็นแรงเหมือนเบนเน็ตคนอื่นเลยเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ที่เลเวลพรสวรรค์นะครับผม เพราะฉะนั้นเลเวลพรสวรรค์หาแล้วก็ไปอัพกันนะทุกคน นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรม Overflowing Mastery นะครับผม นั่นก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายของ patch สองจุดหก นี้แล้ว เจอกันใหม่ patch หน้า สองจุดเจ็ด เลยนะสำหรับคลิปกิจกรรมครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หกหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบหก Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันนะ เวลามีคลิปใหม่อัพแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.